สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่รายการ SmartLifestyle นะครับรายการที่ให้ในเรื่องราวข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพนะครับรวมถึงเรื่องราวของการ Make Over Design รูปหน้านะครับทำให้เราดูสวยดูหล่อกระชากวัยย้อนวัย 5-10 ปีเลยครับท่านผู้ชมวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายเรื่องที่ดูฟังแล้วเนี่ยนะครับใครหลายๆคนต้องตื่นเต้นและ unseen มากครับ ข้อควรรู้และข้อมูลของทางการแพทย์เนี่ย10 ข้อนะครับผู้ชมทางบ้านควรจะต้องรู้นะครับเพราะว่าบางท่านก็ไม่ทราบนะครับสิ่งนี้สำคัญมากจริงๆครับมาดูว่าสำคัญแบบไหนนะครับช่วงที่2นะครับเขาบอกว่านะครับสารอาหารล้างพิษนานผู้ชมทางบ้านอาจจะเคยได้ยินมามากมายล้นเหลือนะครับเคยฟังแบบนั้นแบบนี้มาแต่พี่หมอจะถ่ายทอดว่าสารอาหารที่ล้างสารพิษเนี่ยมันดีแบบไหนและอะไรที่เราควรจะบริโภคนะครับส่วนช่วงสุดท้ายนะครับเขาเรียกว่ารวมเลยนะครับมิตรนะครับเขาเรียกว่าการร้อยไหมยกกระชับหน้านะครับว่าเดี๋ยวนี้นะครับเรามีเข็มแบบรุ่นใหม่นะครับที่ซอฟต์บางเบามากเวลาที่ร้อยไปเหมือนบางทีรู้สึกว่าอ้าวร้อยแล้วเหรออยู่นะครับแล้วก็อีกสักพักไม่นานนะผิวก็ยกกระชับและเห็นเลยในความแตกต่างของระหว่างขั้นตอนการร้อยไปแล้วนะครับคนที่ข้างไหนร้อยไปแล้วข้างไหนยังไม่ร้อยเห็นชัดเจนนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับตอนนี้นะครับเรามาคุยกับพี่หมอดีกว่าครับกับอาจารย์นายแพทย์มาศไม้ประเสริฐพี่หมอมาศสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับพี่หมอครับผู้ชมทางบ้านหลายท่านคงจะมีปัญหาเหมือนกันบางทีเนี่ยเราไม่ค่อยรู้นะครับในเรื่องราวของข้อควรระวังนะครับแล้วก็บางทียาฉลากผลิตภัณฑ์หรืออะไรว่าเรียกว่าต่างๆพวกนี้
อืม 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 อืม
หรือการอวดอ้างนะครับสรรพคุณมากมายอย่างเงี้ยอยากให้พี่หมอช่วยแนะนำถึงวิธีการที่เราจะ
อืม อืมอืม
คิดสักนิดนึงดีกว่า
อ่าก็คือจริงๆแล้วเนี่ยต้นเหตุที่เอาเรื่องนี้หยิบยกมาเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเพราะว่าณวันนี้เนี่ยเราต้องเรียกได้ว่าวิวัฒนาการของการสื่อสารเนี่ยมันไปไกลมาก
ใส่ใจสักหน่อยนึง มันเยอะไง
มันมีเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าแม้แต่แบบช่องทางของทีวีเนี่ยนะครับนะก็เรียกว่ายังมีตั้งแบบว่ามีตั้งหลากหลายรูปแบบใช่ไหมครับนะแล้วก็ช่องทางที่คนเนี่ยหาข้อมูลความรู้ได้มากที่สุดอีกช่องทางหนึ่งก็คือเรื่องของเว็บไซต์นะครับนะเพราะฉะนั้นมันจะมีเว็บไซต์เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
ซึ่ง ในบางครั้งเนี่ยมันก็มีข้อมูลที่พาดพิงหรือกล่าวอ้างเกี่ยวกับข้อมูลของสุขภาพหรือข้อมูลของการรักษานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ไปอ่านข้อมูลเหล่านี้มาแล้วทีนี้เนี่ยบางครั้งคำว่าเชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้นั้นมันก็ยังคงเป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาด้วยเพราะไม่ใช่ว่าสิ่งที่มันพูดหรือกล่าวอ้าง
ครับ
ออกมาในนั้นเนี่ยมันจะถูกต้องเสมอไปยกตัวอย่างง่ายๆนะมันเหมือนกับว่าเราอ่าน ข้อความเนี่ยเราอ่านจากนิตยสารเราอ่านจากหนังสือพิมพ์หรือเราอ่านข้อความจากผนังห้องน้ำเนี่ย
โอ้
แต่เรานึกภาพออกไหมว่าในบางครั้งเนี่ยมันเป็นข้อความเหมือนกันแต่ที่มาที่ไปของแต่ละอันเนี่ยความน่าเชื่อถือไม่เท่ากันเลยถูกไหมเช่นเดียวกันบางครั้งเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยนะครับเรานั่งอ่านที่บ้านเราไง
<laughs> เออใช่ เออ ครับ อืม
นะครับมันก็เลยแยกแยะไม่ออกว่าไอ้ข้อมูลอันนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลแบบระดับหนังสือพิมพ์ระดับนิตยสารหรือระดับฝาผนังห้องน้ำนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อคิดเตือนใจที่อยากจะมาฝากให้กับท่านผู้ชมได้รู้กันว่าเวลาเราได้ยินข้อมูลเกี่ยวกับ
อืม โอ้
สุขภาพหรือการรักษาหรือทางการแพทย์ใดๆก็ตามเนี่ยเราควรจะมีข้อควรระวังหรือข้อใส่ใจยังไงบ้างว่าข้อมูลนั้นเนี่ยน่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะวันนี้ก็รวบรวมมาถึง10ข้อด้วยกันว่าควรจะพิจารณาตาม10ข้อต่อไปนี้ก็จะทำให้ท่านเนี่ยไว้ใจได้มากขึ้น
อืม ครับ ครับ
ละนะครับไปดูข้อที่1เลยดีกว่านะครับเขาบอกว่าข้อที่1เนี่ยนะครับข้อมูลที่เขาให้เรามาเนี่ยหรือเราไปอ่านเจออะไรเนี่ยไม่ควรมุ่งเน้นเพื่อการขายสินค้าใดๆยกตัวอย่างเช่นบางทีบางเว็บไซต์เนี่ยเปิดขึ้นมาปุ๊บเขาก็บอกว่าอันนู้นอันนั้นอันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะสุดท้ายมีสินค้าที่สอดคล้องกันกับไอ้บทความที่เขาเขียนเลยอันนี้อาจจะต้องคิดไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นการ
ครับ อืม อืม อาจ
bias คือลำเอียงพูดทุกอย่างให้ดีเพื่อโน้มน้าวมาที่สินค้าของเขา
อืม อืมของตัวเอง
เราจะได้อยากซื้อสินค้านั้นถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
ข้อมูลอันนี้กลางๆไม่ได้มีการขายสินค้าอะไรเป็นความรู้ทั่วๆไปโอกาสที่จะเป็นข้อมูลลำเอียงก็จะน้อยกว่านะครับแต่นั่นก็ยังไม่ได้บอกว่าน่าเชื่อถือได้แต่ข้อที่1เนี่ยก็ยังเป็นตัวกรองอันดับต้นๆเลยนะเพราะว่าถ้าเขาพูดขึ้นมาเพื่อกล่าวอ้างเพื่อจะเอ็นเอียงไปทางสินค้าใดๆให้คิดไว้ก่อนว่า
อืม ครับ ครับ อืม
อันนี้ข้อมูลอันนี้เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วแต่บางทีเนี่ยข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเขา
ครับ
พูดขึ้นมาเพื่อที่จะสอดคล้องกับสินค้านั้นก็จริงนะแต่ข้อมูลนั้นเนี่ยนะครับเขา มีที่มาที่ไปนะครับอย่างเช่น
อ่า
ข้อมูลอันนี้บอกว่าใช้แล้วดีเป็นแบบนี้แบบนี้นะเขาบอกว่าการกล่าวอ้างคำนี้เนี่ยมาจากคนเขียนชื่อนี้มีการวิจัยที่นี้ทำที่มหาวิทยาลัยการแพทย์ชื่อนี้โดย
อืม อืม
professor doctor ศาสตราจารย์ท่านนี้
เออ
ทำไมอ่ะทำไมล่ะ
ขำ นึกถึงเรื่องราวบางคนที่แบบว่าไปเจอพวกPhD ปลอมๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันขำไงพี่หมอ
อ๋อใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเขาบอกเสร็จปุ๊บเราเอาข้อมูลไปตรวจสอบได้ไงแต่ถ้าเกิดเขาไม่บอกเราก็ตรวจสอบไม่ได้เพราะบางทีเป็น
โอ้ อืม อืม
PhD เฉยๆเราก็ต้องเช็คนะว่า
ไปดูนะบางทีมีปลอมก็มีนะเออมี Copy กับ Paste
ใช่ว่าอันนี้มาจาก ที่ไหนอะไรยังไงนะครับนะแต่ถ้าเขาบอกเนี่ยก็ยังมั่นใจได้ระดับหนึ่งแต่เมื่อบอกแล้วนี่นะก็ต้องไป
ใช่ อืม
search ตามต่ออีกนะคือถ้าเกิด่เราจะเอาอันนี้มาเชื่อคือถ้าเกิดอ่านมันผ่านก็โอเคแต่ถ้าเกิดเราจะอ่านแล้วเชื่อแล้วเอาไปพูดต่อเนี่ย
ใช อืม อืม
เราต้องตรวจสอบที่มาของข้อมูลให้ชัดเจนไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคนที่เสียหายคือเราไม่ว่าเราจะเอาข้อมูลนั้นไปใช้หรือไม่ว่าเราจะเอาข้อมูลนั้นไปพูดก็ตามนะมันเกิดความเสียหายมันทำให้เราไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมครับนะอันที่3นี่นะครับเขาบอกว่าถ้าข้อมูลนั้นมีการวิจัย
ใช่ ครับ อืม
มีการทดสอบทางคลินิกมีการยกตัวอย่างเคสมีความเห็นของทางการแพทย์แล้วก็มีแหล่งของข้อมูลอ้างอิงที่ได้รับการยอมรับแล้วก็
อืม อืม
ข้อมูลนั้นก็มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่เอา brochure leaflet อันนี้มาอันนี้เขาเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับสินค้าเลย
ครับ เป็นรายละเอียดเลย
นะครับใช่แต่ว่าข้อมูลสินค้าตัวนี้เนี่ยเขาพูดถึงการวิจัยเลยเขามีการวิจัยในผิวแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็มีผลการวิจัยออกมาเป็นแบบนี้แล้วเสร็จแล้วตอนท้ายเขาก็จะมีเขียนข้างท้ายเนี่ย
ครับ อืม
bibliographical reference นะครับว่าเป็นข้อมูลอ้างอิงเรื่องนี้เรื่องนี้มาจากวารสารชื่อนี้เวลาอ้างอิงเนี่ยเขาจะขึ้นมาอย่างเช่น1
โอ้
Senate P Physiologic de la นะจากมหาลัยปารีสอันนี้ลงตีพิมพ์ในนิตยสาร Dermatology นะในปีในฉบับที่เท่านี้ปีเท่านี้
โอ้อันนี้ความเชื่อถือได้มันมี
อย่างเงี้ยนะครับมี
เออ
reference อ้างอิงเนี่ยมันก็ยังพอที่เรียกว่าไอ้ตัว
ครับ อืม
reference นั้นหนังสืออะไรหนังสือนี้ได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนแล้วอันนี้เป็นผลงานวิจัยมันก็ทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนึกออกไหมครับนะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อที่3ที่เราจะดูนะครับคือถ้าเกิดว่าไม่มีเลยพูดกล่าวอ้างลอยๆคืออย่างเงี้ยใครนั่งเทียนเขียนก็ได้ถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องแบบว่า
อืม ครับ ครับ อืม ครับ โอ้ใช่
คิดในใจไว้ก่อนว่าข้อมูลนี้เราจะเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนะข้อที่4นะครับเขาบอกว่า ถ้า ข้อมูลเหล่านั้นนะครับ อวดอ้างนะครับสรรพคุณหรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการรักษามะเร็งแล้วเราก็
โอ้
ให้พึงสังวรไว้ว่าโอกาสที่จะ ถูกต้องเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ยไม่เป็นเรื่องที่แบบ the untouchable อะแตะต้องลำบากมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับบางครั้งเนี่ยอาหารเสริมบางตัวอันนี้รักษาทุกโรคเลยเบาหวานมะเร็งความดันโรคตาโรคตับโรคไตฟังแค่นี้ก็เวอร์แล้วอะ
ครับ เออ
ใช่ไหมเรียกว่าถ้าเกิดมันมีอาหารอย่างนี้ขึ้นมาจริงเนี่ยนะไอ้คนที่คิดผลิตเนี่ยมันน่าจะได้Nobel Prize ไปแล้วอะ
เออเออเออใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือสิ่งหนึ่งที่ถ้ามันเกี่ยวข้องกับการอวดอ้างสรรพคุณของการรักษามะเร็งมันอาจจะดีก็ได้ให้ไปสืบต่อว่าเขาเอาอะไรมาพูดเขาเอาวิจัยอันไหนเขาพูดถึงใครเขาเอาผลงานวิจัยอะไรแหล่งวิจัยนั้นน่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับนะเรื่องถัดมานะครับบางครั้งนี่นะครับ
เออ เออ
ไม่ได้ตรวจสอบด้วยซ้ำไปคือข้อมูลถูกต้องหมดเลยนะแต่ข้อมูลนั้นไม่อัปเดต
อืม
นะเราต้องดูว่าไอ้ข้อมูลนี้เขาลงตอนปีไหน
อืม
นะบางทีเนี่ยเว็บไซต์เพิ่งเปิดเขาก็ เอาข้อมูลมายัดใส่ไปตั้งแต่นู้นปีที่มีเว็บไซต์ใหม่ๆปี 2000 อย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นนะแล้วเขาก็หายไปเลยไอ้คนสร้างเว็บไซต์ก็หายไปเลยแล้วเราก็ไปนั่งอ่านโอ้โหเขียนไว้ซะอย่างดีเลยแต่ปรากฏว่าณวันนี้มีวิจัยใหม่กว่านั้นอีกปี
อืมอืม
2010 เข้าไปแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลที่ไม่อัปเดตนะครับนะอันต่อมานะครับข้อที่
เออ ครับ
6 เขาบอกว่า ไม่เราอ่ะไม่ควรไปลำเอียงหรือเข้าข้าง
อืม
หรือให้น้ำหนักกับเคสกรณีตัวอย่างที่หยิบยกมาอวดอ้าง
อืม
บางครั้งเนี่ยเราเคยเห็นไหมว่าบางทีเอายกตัวอย่างเช่นในทีวีเนี่ยเขาก็จะมี โฆษณาอย่างเช่นเครื่องลดน้ำหนักแล้วก็จะมีอ๋อ
โอ้ยสารพัด
ในสมัยก่อนฉันอ้วนมากเลยนะคะเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งบางทีเนี่ยเราดูแล้วเราก็แบบโอ้โห
โอ้ยอด เอาตามเลยตื่นเต้น
เราก็เชื่อตามถูกไหมซึ่งบางทีเนี่ยอันเนี้ยเราก็เขาอาจจะจริงก็ได้แต่อาจจะแบบอาจจะเป็นแบบ
เออ บางที overclaim เกินก็เป็นนะ
อย่างบริภัณฑ์เครื่องสำอางนะเอายกตัวอย่างง่ายๆเอาโฆษณา
ครับ
ฟรีทีวีเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนี่ฉันใช้มา ตลอดเลยค่ะตั้งแต่เด็กจนสาว
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
แต่สินค้าเพิ่งขายอะแล้วมาบอกว่าใช้ตั้งแต่เด็กจนสาวแหมมันฟังดูแล้วมันก็เรียกได้ว่า
เออ มันเกินอ่ะ
มันโอเวอร์เกินไปถูกไหมฮะแล้วบางครั้งเนี่ยเทคนิคการถ่ายทำใช่ไหมเขาก็แบบว่าจากผิวคล้ำนะ
ครับ รีทัชออก
จนขาว
ใช
แล้วก็มี่ภาพตั้งแต่หน้าเดิมเลยนะ ถ่ายหน้าเดิมเลยแล้วก็จากดำดำดำมาเป็นขาวขาว
เราก็เชื่อนะ
<laughs> บางครั้งนี่นะใช้ makeup เข้มๆหน่อย
เออ
drop แสงลงนิดๆใช่ไหมใช้ Photoshop แต่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
มันก็ทำเป็นภาพเดียวกันเป็นซีรีส์แต่มันดูแล้วสวยไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ค่อยๆเป็นค่อยไป ใช่ ดูเปลี่ยนจริง
ถ้ามีภาพอะไรพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยต้องดูว่าเป็นภาพจริงไหม ข้อถัดมาเขาบอกด้วยนะครับว่าบางครั้งให้เราตรวจสอบลิงก์
อืม
มันจะมีบางทีเนี่ยข้อความนี้มันจะมีลิงก์ต่อนะลิงก์เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ย บางครั้งดูเหมือนโอ้โหมีลิงก์เยอะแยะเลยน่าเชื่อถือนะแต่บางครั้งเราต้องตามลิงก์นั้นต่อไปว่าไอ้ตัวลิงก์นั้นนะมันมีมาตรฐานเดียวกับไอ้ตัวต้นฉบับบางทีต้นฉบับดีมากเลยมีลิงก์เสริมให้เยอะแยะอย่างที่บอกเมื่อกี้มีโอ้โหมี PhD มา confirm มีมหาลัยนี้มหาลัยนั้น
โอ้เยอะ
บางทีเราต้องไปตามต่อนะว่าไอ้อันที่เขาเขียนมานั้นนะมันมีมาตรฐานเดียวกับไอ้ที่เขาเขียนมาด้วยหรือเปล่านะครับเพราะบางทีเนี่ยเอามาหยิบยกให้มันดูเต็มที่แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีมาตรฐานเลยสักอย่างหนึ่ง
อืม ใช่ ดูเยอะเลย
ก็เป็นไปได้นะครับนะเสร็จแล้วอันต่อมานี่นะครับลองไปดูอีกทีหนึ่งถ้าทุกอย่างดีหมดเลยอยากให้แน่ชัดนี่นะครับดูซิว่าใครทำเว็บเพจนั้น
ครับ อืม
นะบางทีเป็นบริษัทเอกชนนะครับเพื่อการค้านี่โดยเฉพาะหรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นผู้บางทีเขาไม่ได้ทำนะแต่ว่าเขาสปอนเซอร์จ่ายเงินให้กับเว็บไซต์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีข้อมูลก็จะ
จ้าง เออ
โอนเอ็นไปทางนั้นนะครับต่อมานี่นะครับถ้าเราไม่แน่ใจหรือสงสัยเราลองติดต่อสอบถามเข้าไปในเว็บเพจนั้นซิเว็บไซต์นั้นซิว่าเราติดต่อได้ไหมมีการ
ครับ
contact กลับมาไหมนะครับเขาบอกว่าเราควรจะติดต่อได้ง่ายๆกับผู้ดูแลเว็บหรือเจ้าของเว็บนั้นหรือตัวแทนของเว็บนั้นโดยที่มีการติดต่อสื่อสาร อะไรต่อมีอะไรได้ถ้าเรามีปัญหาเราจะได้ตรวจสอบกลับไปได้ไม่ใช่ว่าลองติดต่อดูแล้วโอ้โหเป็นปีเลยกว่าจะติดต่อกลับมาเนี่ยนะครับหรือไม่มีการติดต่อกลับมาเลยถ้าเราเอาข้อมูลนั้นไปอ้างอิงมีปัญหาเกิดขึ้นก็ไม่มีใครรับผิดชอบด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะนะข้อที่10ข้อสุดท้ายละนะครับเขาบอกว่าทางที่ดีนะครับไม่ควรให้ข้อมูลส่วนตัวของเรานะอย่างง่ายๆกับเว็บไซต์นั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนเลขที่บัตรหมายเลขประกันชีวิต
อืม อืม
credit card อะไรก็ตามจนกว่าเราจะแน่ใจว่าเว็บไซต์นั้นปลอดภัยแล้วแน่ๆนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเขาขอให้กรอกข้อมูลนู่นนี่นั่นแล้วก็กรอกคร่าวๆได้แต่ว่าถ้าเกิดข้อมูลที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นรหัสความปลอดภัยของเรานะไม่ว่าจะเป็นเลขที่บัตรประชาชนเลข
อืม
credit card เมื่อสักครู่นี้เราไม่ควรจะปล่อยให้ง่ายๆหรือบางคนอย่างเงี้ยนะให้วันเดือนปีเกิดแต่ให้ไม่ให้เวลาตกฟากนะ
อืมไม่ได้สิ
เพราะว่าเขาจะรู้หมดเลยนะว่า ชีวิตเราจะดีจะรุ่งจะตกจะอะไรยังไงเดี๋ยวเขารู้ว่าช่วงนี้เราดวงตกวิ่งเข้ามาหลอกเราพอดีเลยนะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะเพราะฉะนั้น10ข้อต่อไปนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่าเวลาเราไปอ่านข้อมูลอะไรก็ตามนะครับหรือได้ข้อมูลทางการแพทย์หรือข้อมูลสุขภาพอะไรก็ตามตรวจสอบดูให้แน่นอนก่อนว่า
ใช่ฮะ
ข้อมูลนั้นๆเนี่ยนะครับมันควรที่จะ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องจะเชื่อถือได้หรือจะเชื่อถือไม่ได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องที่สำคัญต่อสุขภาพของตัวเราด้วยเช่นเดียวกัน
ครับเป็นไงครับผู้ชมทางบ้านครับเมื่อกี้เราฟังมาเยอะแยะนะครับในเรื่องราวของ 10เขาเรียกว่าปัจเจกและปัจจัยที่เราควรจะ concern ให้มากขึ้นนะครับหรือไม่งั้นเราก็อาจไป search หาในอินเทอร์เน็ตอย่างที่บอกไป PhD ปลอมๆก็มีเยอะแยะนะครับก็
อืม
คือเราต้องใส่ใจมากขึ้นง่ายๆนะครับผู้ชมทางบ้านช่วงหน้าครับเขาบอกว่าเราน่าสนใจมากเลยครับสารอาหารเพื่อล้างพิษสารอาหารอะไรนะครับว่าเราจะต้องบริโภคเยอะๆนะครับเพื่อจะไปล้างสารพิษดีท็อกซ์ได้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันครับว่าอะไรเหมาะสมกับตัวท่านครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ